ในกิตาบเล่มหนึ่งพี่น้องที่มีเกียรตินะของท่านอิหม่ามกอซาลีรอฮิมุลลอฮ์ตะอาลา นะท่านก็เป็นอุลามะนะใหญ่เหมือนกัน นะท่านบอกว่าอะไร อ่า มันจะมีสัญญาณ อ่ามันจะมีสัญญาณบ่งบอกว่าคนคนหนึ่งหลงผิดนะในการดำเนินชีวิตของมันบนโลกดุนยามันจะมีสัญญาณของมัน นะท่านว่าถ้ามันหนึ่งบ่ได้คนคนหนึ่ง พบสัญญาณอันนี้ นะเขาจะต้องแคบแคบเลี้ยวหัวลบ นะทางที่เราเดินนั้นนั่นตกคู่เลย นะกำลังตกคู่นรกญะฮันนัม นะท่านบอกว่ามือหนึ่งบ่ได้คนคนหนึ่ง นะได้ประสบกับสัญญาณเหล่านี้ นะ เขาคนนั้นจะต้องแคบแคบเลี้ยวหัวลบ อ่าบ่งบอกว่าแนวทางที่เรากำลังเดินนั้น นะไม่ถูกต้องมาไม่ใช่ซิรอตัลมุสตะกีมไม่ใช่แนวทางที่ว่าตรงนะไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหนึ่ง อ่าท่านบอกว่าอะไร เมื่อหนึ่งมาได้ นะเราอ้างว่าเราไม่มีเวลาที่จะอ่านอัลกุรอาน นะถ้าหากว่าตัวของเรานี่ในการดำเนินชีวิตทุกๆวันนี้ไม่มีเวลาเลยจะอ่านอัลกุรอานจำว่าพี่น้องเรากำลังหลงทาง เพราะว่าอัลกุรอานเท่านั้นพี่น้องในมีเกียรติที่จะนำพาเราไปยังสู่ความสำเร็จ นะฮุดันลินฮุดันลินนาส อัลลอฮฺบอกชัดเจนเลยว่าอัลกุรอานนี่เป็น นะแสงสว่างที่จะนำทางให้กับมนุษย์ทั้งหมดเลย ฮุดันลินมุตตะกีนและก็อัลกุรอานจะเป็นแสงสว่างที่จะส่องสว่างทางนำให้กับคนที่มีความตักวากับอัลลอฮฺตะอาลา ถ้าหากว่าเราอ้างว่าเราไม่สามารถจะให้เวลากับอัลกุรอานพี่น้องที่มีเกียรติคนคนนั้นผมบอกว่าหลงผิดเรื่องนั้น หลงผิดนะพยายามแคบแคบเลี้ยวหัวลบนะไปยังเส้นทางที่ถูกต้อง อัลลอฮุอักบัร อัลลอฮฺได้กล่าวในอายะห์หนึ่งว่ามันอะรอดอันซิกรี ฟะอินนะละฮูมะอีชะตันฎอนกะ วะนะฮชุรุฮูเยามัลกิยามะติอะมะอัลอายะห์ นะใครก็ตามที่ว่าหันเหออกจากการรำลึกถึงฉัน นะส่วนมากจากอุลามะได้ทำการตัฟซีรว่าการรำลึกถึงฉันคือหวนอัลกุรอานนั่นก็คืออัลกุรอานใครก็ตามที่ว่าหันเหจากการจากอัลกุรอาน เฉยเมย นะกับจากอัลกุรอานอ่านก็ไม่อ่านเรียนก็ไม่เรียนแล้วก็ไม่ศึกษาถึงความหมายของมัน อะไรพี่น้องที่มีเกียรติสำหรับคนคนนี้อัลลอฮ์เราจะให้ความอัตคัดความคับแคบในการเป็นอยู่ของมันโลกดุนยานี้ ดุนยานี้อัลลอฮ์ไม่ให้ความบารักัตเลย สาเหตุมาจากไหนพี่น้องที่มีเกียรติสาเหตุมาจากเรานี่เฉยเมย หันเหออกจากการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา โดยนี้เองพี่น้องที่มีเกียรติ นะเราพยายามเปลี่ยนชีวิตของเราเราพยายามให้เวลาสักทีไม่ต้องมากก็ได้สักทีก็ให้กับอัลกุรอานอย่างน้อยอ่านอัลกุรอานพี่น้องวันละหน้าวันละหน้าก็ไม่เบื่อแล้วก็ทำความเข้าใจสักที นะเรียนมั่งสักที นะพอสิ่งเหล่านี้พี่น้องที่มีเกียรติพออัลกุรอานจะเป็นธรรมนูญในการดำเนินชีวิตของเราบนโลกนี้ และพอไปถึงวันอาคิเราะห์พี่น้องที่มีเกียรติคนที่ว่าเฉยเมยกับอัลกุรอาน นะเขาจะไปในสภาพที่ว่าอะมาตาบอด คนอื่นตาดีไปในธรรมชาติแต่ว่าคนที่ไม่สนใจอัลกุรอานนี่คนนี้วะนะฮชุรุฮูยะมันกิยามะติอะมาเราจะทำการฮัชรเราจะทำการตอนให้มันโยที่นรกไม่ใช่ที่ ที่ อ่าที่ปะดังมาชาตินี่ในสภาพที่ว่าตาบอด นะเจ้าทางใจคนนี้ถามว่ายะยะอัลลอฮ์ ใช่ละนะที่พระองค์ให้เราตาบอดในช่วงนี้นี่ในขณะโยในธรรมชาติในสมัยก่อนเราตาดี ว่ากุนตุบาซีรอในสมัยก่อนเราตาดี นะอัลลอฮ์ตรัสสวนตอบหรือ เช่นนั้นแหละสาเหตุมาจากมึงนี่เฉยเมยไม่สนใจกับอัลกุรอานไม่สนใจกับการรำลึกถึงฉันนี่ นะวะกะซาลิกัลยะมะตุนซาเช่นนั้นแหละในวันนี้ท่านถูกลืม เราไม่สนใจพวกมึงกัน นะด้วยนี่เองพี่น้องที่มีเกียรติเราพยายามให้เวลาสักที นะถึงแม้ว่าเราอ่านไม่ออกสักทีก็ตามนะเราพยายามฝึก อ่าเล่ก็ไม่ปื้อเลยนี่เล่ อ่าก็ไม่ปื้อเลย อ่าดีที่สุดเราพยายามฝึกเราพยายามอ่าน นะพยายามอ่านและก็พยายามทำความเข้าใจทุกคนกลัวว่าเรานี้จะเข้าโผล่อย่างเดียวนี่แหละ อ่ากลัวว่าเราจะเข้านะคนที่ไม่สนใจกับการรำลึกถึงอัลลอฮ์นะซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่อันแรกนะถ้าหากว่าเรารู้ว่าเรานี้รู้สึกว่าไม่อยากที่อัลกุรอานจำว่ากำลังหลงทาง ประการที่สองที่เราที่มีเกียรตินั่นก็คือ เราอ้างว่าเราไม่มีเวลาที่จะทำการซิกิรรำลึกถึงอัลลอฮ์ตะอาลา เวลาที่รำลึกถึงอัลลอฮ์ตะอาลานั่งซิกิรซุบฮานัลลอฮ์ถามมา นะจำไว้พี่น้องที่มีเกียรติเรากำลังหลงทางเช่นเดียวกันนะพยายามแคบๆนะเลี้ยวหัวเราไม่เช่นนั้นเราจะตกคู่ไม่ใช่คู่ดุนยานี่คู่อาคิเราะห์นั่นก็คือนรกญะฮันนัมของอัลลอฮ์ตะอาลา นะเราพยายามมาในการรำลึกถึงอัลลอฮ์ตะอาลา นะให้มานะอัลลอฮ์ตะอาลาบอกเลยสัญญาเลย นะ ฟัซกุรูนีอัซกุรกุมท่านทั้งหลายจงรำลึกถึงฉันเถิดแน่แท้ฉันจะทำการรำลึกถึง ท่านเช่นเดียวกัน และก็ประการที่สามที่ท่านอิหม่าม กอซาลีบอก นะคนหลงผิดนั่นก็คือการดำเนินชีวิตของมันตรงกันข้ามกับแนวทางของอิสลาม นะใครก็ตามที่ว่าการดำเนินชีวิตของมันแต่ละวัน นะเริ่มจากนอนอยู่ตั้งแต่เช้านอน นะลองเช็คเลยพี่น้องที่มีกันว่าการดำเนินชีวิตเรานี่คีละเรียกว่าตรงกันข้ามกับแนวทางของอิสลาม นะบ่งบอกว่าเรานั้นกำลังเดินทางผิดนะบนเส้นทางที่ว่าสู่ขุมนรกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็แนวทาง นะที่จะให้ได้รับความได้รับความสำเร็จพี่น้องในมีกิจนั่นก็คือแนวทางอิสลามเท่านั้น นี่เลยคืออิฮดินัสซิรอตัลมุสตะกีม นะยาอัลลอฮ์นะจงชี้ทางให้กับเราแนวทางที่ว่ามุสตะกีมนะที่ว่าตรง